โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Roblox แบบที่มีชื่อว่า Anime Universe Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยแมปนี้ก็ได้ทำการอัปเดตมาแล้วนั่นเองนะครับสูบก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวได้ของใหม่เปล่าวะ ไม่นะไม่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 ใช่หรอก โอเค เฮ้ย มึงจะหมุนแรงหนาเร็วดิ เออ หมุนนั่นแหละไอ้ไหม มึงจะหมุนแรงหนาอะไรทุกคนก็อัปเดตนี้เนี่ยก็เป็นอัปเดตของเรื่องเอ่อ Attack on Titan นั่นเองนะเดี๋ยวนะไปราคาทั้งหมด สี่สิบ เอ็ม นั่นเองนะไม่เท่าไหร่อ่ะถูกไอ้น้อง อืม นี่เนี่ยซื้อเลย เข้าไปเลย ไหนดูซิหุยตึง <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ตีไป แล้วก็เลเวลนะครับ เลเวลตัวละครเนี่ย เอ่อ ปกติตอนแรกเนี่ยมาตั้งที่ประมาณสัก เอ่อเจ็ดสิบใช่ปะประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ทุกคน แต่ว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันก็ทำการอัพมาถึง เอ่อ เลเวล เก้าสิบ เลยนะ ว้าว <laughs> อย่างเยอะนะครับนะ โอเค The fuck ไททันหน้าอย่าง เดี๋ยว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 ทำไมไททันหน้าเป็นอย่างเงี้ยเชี่ยหน้า พี เอ็น จี เฮ้ยเฮ้ยไททันหน้า พี เอ็น จี เอาแปะเอาไว้ โคตรตึง โอเคป่ะทุกคน เอามาดู เอ้ยแกไอ้แกไอ้แก่สุ่มตู้เพลินเลยแกนี่เนี่ยสุ่มด้วย พอ เลิกก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็สุ่มนะครับ <laughs> พอก่อน พอก่อนนะ โอ้ raid ใหม่ raid ไททัน โอ้ my god แปดนาที ไหนดูซิว่ากูจะลงไหวหรือเปล่านะครับ ด้วยเอ่อตัวละครที่ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะกัน raid ไททันนะครับมาเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันละกันนะเจ็ดนาทีรอไป เอ่ออันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้อ่ะอันนี้คืออะไร แล้วไอหินนี่หายไปไหน เดี๋ยวนะอ่าอ่ะฮะ เหมือนจะเป็นการอัปเกรดหรือเปล่า เหมือนในไอเมไฟใช่ไหม แต่ว่าไอหินนี่เอามาจากไหนอะลงเลดเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่มีให้ซื้อนะ ว่าแต่มันเปลี่ยนตัวละครได้ไหมอ๋อเปลี่ยนตัวละครไม่ได้อะทำไมอะเอาล่ะ อีกสองวินาที ตุ้ม เรียบร้อยมาแล้วทุกคน Let's go คนแรกไอ้น้องพี่มาละ ว้าว เอิมแต่ว่าบรรยากาศมันก็คล้ายๆดันฟิเซอร์นะ <laughs> บรรยากาศไม่ต่างอะไรกับไอ้ดันฟิเซอร์เลยนะทุกคนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าดันเนี่ยมันได้อะไรมั่งนะครับแต่ก็จะมาลองลงดูนะครับเดี๋ยว แต่ก็จะมาลองลงดูแล้วกันนะครับด้วยตัวละครที่ เอ่อ กูยังใช้ด่านโจโจ้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูกูยังใช้ด่านของโจโจ้เลยทุกคนดูดิยังใช้โจโจ้เลยไม่ใช้กันแบบ นั่นแหละนะคือกูก็ยังใช้โจโจ้อยู่ครับคือ ไม่ขี้เกียจปั้นนะ <laughs> นะครับอ่ะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ อืม เอ้ยดูทรงว่าเราน่าได้โซโล่นะ เอ้ยโซโล่ก็ดีนะเนี่ยไม่ต้องมีใครอาหารของด้วยอืม เฮ้ยมาละ โอ้ อะไรเนี่ย อ่ะจัดไป ตัวอะไรหกสิบเมตรชัวร์ให้เดาเลยหกสิบเมตรเอาของใครเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาเอกลายเป็นเอเลนเยเกอร์เฉยเลยนู่นอ่ะ โหอะไรอ่ะ ไอเรานึกว่าจะกลายเป็นไททันอะไรเงี้ยเอาล่ะโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะส่วนการลงดันเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คลิปแยกละกันนะครับนะคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกลูไอ้น้องรัก